คำอธิษฐานประจำวันสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพงหลาย และวันเวลาของมนุษย์ทุกๆคนนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระพักตร์พระองค์ทอแสงบนผู้รับใช้ของพระองค์ และโดยพระเมตตาของพระองค์ พระองค์ทรงช่วยข้าพงหลายให้รอดด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เหล่าธรรมิกชนทั่วโลกต่างร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและถวายโมทนาแก่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าบุคคลที่รักษาปากและลิ้นของตนก็รักษาตัวเขาเองให้พ้นความลำบาก ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนและตักเตือนข้าพงหลายให้ระมัดระวังในการใช้คำพูดเหตุเพราะมนุษย์ทุกๆคนจะต้องรับผิดชอบคำพูดที่ไร้สาระทุกๆคำที่ออกจากปากในวันพิพากษาและเป็นจริงตามที่พระคำของพระองค์ทรงตรัสไว้ปัญญาก็ดีความเข้าใจก็ดีการปรึกษาก็ดีจะเอาชนะพระองค์ไม่ได้เลยพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากของความชั่วทั้งมวลและเพราะความโลภนี่แหละจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์ขาดสันติสุขมีแต่ความวิตกกังวลเพราะวางใจในวัตถุสิ่งของมากกว่าเชื่อวางใจในการดูแลและเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าจึงเป็นเหตุให้ตกจากระดับอันควร หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้และได้ก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงรักษาใจของข้าพงหลายให้กลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่าอย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้เพราะจะไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งนั้นจะนำอะไรมาให้บ้าง ข้าพงหลายจึงตื่นขึ้นก่อนอรุณตามพระดำรัสของพระองค์เพื่อแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระวจนะของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยสอนและช่วยขยายความคิดประทานความรู้แก่ข้าพงหลายในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งวันในวันนี้ขอให้ภารกิจทุกๆสิ่งนั้นสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงปกป้องความคิดและจิตใจของพวกหลายอย่าให้มีผู้หนึ่งผู้ใดในคริสตจักรในครัวเรือนเปิดโอกาสให้แก่มาร โดยการหว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้องแต่ขอให้ทุกๆคนนั้นกอบด้วยความรักที่สมบูรณ์เต็มล้นด้วยการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ต่างคนต่างก็ถวายตัวถวายใจสู่งานรับใช้พระเจ้าตามของประทานด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน